726
สาธุ
สาธุ 726 ครับ
กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม มื้อนี้พ่อเทืองเดินทางมาอยู่ที่ศาลตาเซ ตาจัน ยายมีครับผมเนาะ มาติดตามเอาตัวเลขกับร่างปู่อุดมครับผม ร่างพ่อปู่อุดม
ขยับแล้วครับผม
งวดที่ผ่านมาให้ 06 เข้าตรงๆเต็มๆเลยครับท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นว่าแตกสามตัวแน่นอน
มาครับผม
เอา ถ้าเบิ่งนำกันครับว่าสิแตกสามตัวหรือสิแตกสองตัว คือจังร่างปู่อุดมเพิ่นบอก แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสตาร์ด้า channel V2 ด้วยนะครับผม ไปครับ บ่หลายอย่าห่าง ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม
เป็นตัวไหนครับ FC พ่อเทืองเห็นข้างหนึ่ง 2 นิ้ว แล้วก็เห็นนิ้วโป้อีกข้างหนึ่งครับผม ตีซอยกันเด้อครับ หนึ่งครับ หนึ่ง หนึ่งก็เลขหยังล่ะ <laughs> โอ้ พ่อเทืองกับเบิ่งบ่คือกันครับ เห็นคล้ายๆเลขหนึ่งบัดนี้ก็นี่ เลขสามบ่
สองหยังล่ะครับ สองหนึ่งบ่
เดี๋ยวพ่อเทืองมั่นใจว่าปู่คงจะบอกแน่นอนครับผม แล้วเพิ่นจะเว้าออกมาเป็นตัวเลขแล้วครับผม หนึ่งครับผม ตัวนี้หนึ่งแน่นอนครับผม หนึ่งมาแล้ว 726 ครับผม 726
726 ครับ
726 เด้อครับท่านผู้ชม 726 พอเที่ยงเบิ่งแล้วมันบ่ค่อยชัดเจน แต่ว่าปู่ฮ้องออกมาบอกโป้งๆ นะครับ 726 มันเสียงเครื่องนะปู่ เมื่อกี้บ่ค่อยได้ยินครับผม
โชคลาภลอยของปู่งวดนี้ เอาให้มันเป็น ให้มีเทียนสา 726
สาธุ
สาธุ 726 ครับ
726
กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมนำครับ
มันมีผู้ใดหูตื้อหูแวมาอยู่แถวนี้
ปู่เพิ่นถามว่ามีผู้ใดหูตึงบ่ เอฟซีก็ได้ คือสิได้ยินเนาะครับผมเนาะ
นี่เนาะ
ฟังซ้ำครับปู่
ถ้าไม่ชัดฟังเสียงก็ได้นะ
สองตัวของปู่กะ 12 17
12 17
12 17 นะครับ
สามตัวก็เอาให้มันเป็นหมุนเวียนเอาอยู่ในหั้นนั่นละ
ปู่บอกให้หมุนซ้ายหมุนขวาเด้อครับผม
จะสิมาขวาเก่งขวาคังนะ
โอเคบ่
สามตัวอีกนะปู่
หมู่ตู่พากันปรึกษาหารือกันแล้วล่ะ ตาจัน ตาเซ ยายมี งวดสิมา ก็ได้ปังๆ คือเก่า
สาธุ
สาธุครับ
บักสีซ้อมึงไปดัดแปลงใหม่เด้อ มึงยังออดๆ แอดๆ
โอ้ย ปู่
เสียงซอมีปัญหาเนาะครับ
<laughs> ปู่มันบ่ประทับใจเสียงซอครับผม แต่ว่าเพิ่นให้สามตัวตรงๆ เลยครับท่านผู้ชม 726 726
ให้กูแน่เป็นหยังลูกหลานบ้านในเมียของกู ให้ม่วนๆ ก็เก่าเด้อ งวดสิมานี่เด้อ
สาธุ สาธุครับ
สาธุ
สาธุ
ปู่ เอฟซีเพิ่นเข้ามาใหม่ เพิ่นพอได้ยินครับผม เว้าใหม่นะครับ
ถ้าแม่นแต่กูเอาได้
เอฟซีเพิ่นเข้ามาทีหลัง
ลาภลอยของกูงวดนี้ เอาให้มันเป็น ใส่เทียนสาให้มันแกมแกงเด้อ 726
726 726 ครับ สี่เนาะ เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่ง
อยู่หลักกิโลเดี๋ยวมึงพาหนูว่าโผล่กันเนี่ยไปหยัง
เลขสองตัวครับ งวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2567 นะครับ
พากันย่างแล้วหัวโขกหลักกิโลอยู่มึงกันน่ะ หมู่มึงนี่มันเป็นจังได
แตกละปู่
หลักกิโลมันมีตัวเลขหยังแน่หมู่มึงว่า
726 แต่ว่า 726 เด้อครับท่านผู้ชม
แปดหลายเด้อ มันสิผิดศีลหมู่ตัว
อ๋อ
โอ้ย จะหามีคนฝึก
นั่งไป
ตั้งแต่งวดว่าหันกูก็ฮ้องโตตรงๆ คนตัว โตเป็นๆ โตหมู่มันตัวกู กูฮ้องว่า 06 โตเข่งๆ ตั้งแต่ปานนั้นอีลางคนมันยังว่ากูหาซื้อ 60 ปานนั้น
โอ้ย
ว่า 06
ผู้ใดล่ะเฮ็ดบาปปู่แท้ บอก 06 ซื้อ 60
ครับผม เอฟซีครับ
เอาให้มันเป็น โชคลาภลอยของกูงวดสิมา ก็ขอให้หมู่มึงได้สมหวัง
สาธุ
ได้เฮงๆ ปังๆ คือเก่า
สาธุ
1 2 1 7 ตัวเข่ง
1217 เด้อครับ ตัวเข่งๆ ว่าซั่น 726 นี่ให้หมุนเอาครับผม ปู่เพิ่นบอก
เข่งพอหรือยัง
ถ้า 726 นี่ให้หมุนเอาครับ แต่ 1217 นี่ตัวเข่งๆ เลย
ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของปู่อุดมครับผมเนาะ ให้มา 726 เพิ่นว่า 12 กับ 17 นี่ให้เน้นๆ เพิ่นว่าเน้นๆ เข่งๆ แต่ว่า 726 นี่เฮาก็ตัดเล่นหรือว่าหมุนเล่นนั่นจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็น 7227 7667 แล้วก็ 2662 อ่ะ พอเที่ยงเองก็หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องนะครับผมเนาะ สุดท้ายนี่ก็ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับ ให้ถูกหวยรวยเบอร์ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสู่ผู้ทุกคน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อน แต่ว่าจะฝากไว้ใส่ด้วยครับท่านผู้ชม เพราะเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นสีผึ้งหนองช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปมันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจ สามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่มก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มา นี่คือใบคูนนี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น <laughs> เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบ องค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำเสียมาเห็ด
ครับ
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิดตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อสิได้ครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา